วันนี้เรามา Kim Long Market นะ ซอสผัดไทย ตัวเองได้ยังซอสเฝอ
ได้แล้ว
Palm sugar โอ้ตัวเอง มันแข็ง เงาะกระป๋องเมปะ เหมือนจะไม่มีเนาะ อยากกินเงาะกระป๋องอะแต่ว่ามันไม่มี แต่เมื่อกี้มันมีเงาะสด เฮ้ยตัวเองเอากระเทียมดองให้หน่อยดิ กระเทียมดอง นี่ไงเอา ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสพันท้าย
ใช่
นี่ซอสพันท้าย วุ้นเส้นแห้งเอาตาเกษตรดีกว่า
เนี่ย
ใช่ใช่มันเส้นเล็กดี เส้นไวไว ไวๆนี่ไงไวๆ เส้นไวๆ เส้นไวๆ 2.89 ใช่ใช่เส้นหมี่ไวๆ แคบหมู 1.69 ไม่รู้เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวลองเอาไปกินแล้วกัน นี่เมื่อกี้ ได้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ 7.91 ไปดูผัก อันนี้ขนมนะ ลี่อันนี้เอานี่ให้หน่อยดิที่เป็นของเจแปนอ่ะ ที่เป็นเยลลี่ มันน่ากินนะเนี่ยมันหนึบหนึบดีอร่อยหนึบหนึบ เอามะละกอ มะละกอลูกเล็ก
Come on, guys.
มะละกอ
See that one has a lot of juice?
เออเออ99 เซนต์
This one's good right here.
โอ้ อยากได้นี่ด้วย Thai eggplant
Oh, why is there a cucumber?
Because they're over here.
Thai eggplant Thai eggplant นี่พาวละ 1.99 เอาสักประมาณ 10 12 ลูก บวบ แล้วก็ผักหอม ต้นหอมผักชี พริก พริก พริก
สอง
ผักใบเลื่อยอ่ะ นี่ ใบเลื่อยอ่ะ
ผักชี
ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ผักชี ผักแพรวก็น่าเอาเหมือนกันเนาะ เอาไปเนี่ยผักแพรว Brown onion มะพร้าว มีเผือกด้วยนะเผือก ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมู หมูยง หมูยอ ลูกชิ้นเนื้อ ของเวียดนามนะ เอ้ย ของกัมพูชานะ แต่เขียนว่าลูกชิ้นปลา ช่วยไปเอาตะไคร้ ตะไคร้ นี่บริเวณ นี่ โอ้ honey มี jasmine rice sweet rice นี่เรายัง55 เหรียญที่รักไปเบียวนี้เนาะ หมดไป111เหรียญจุด68เซนต์111เหรียญขึ้นมาได้หน่อยแท้ล่ะ <laughs> แค่นี้เองอ่ะ
มันมีแต่ของเล็กๆนี่
ฮะ
แพง
อ๋อของกินเนาะ ใช่ไหมมันเป็นของกินเนาะ111เหรียญจุด68จุด68อันนี้จุด68อันนี้จุด69ตลกดีว่ะ มันเป็นไส้มะพร้าว ขนมเปี๊ยะไส้มะพร้าว 4.99